ครับ สวัสดีครับ วันนี้ร้าน Pure Sport Equipment from Japan นะครับ เราจะมารีวิวรองเท้าแบด นะครับ สีใหม่ล่าสุดนะครับของตัวท็อปของ Yonex เลยนะฮะ คือ Yonex Powercushion Aerus 2 นะครับ ตัวนี้เป็นสีใหม่นะครับ เป็นของสาวๆนะครับ มีตั้งแต่ไซส์ 22 ถึง 26 เซนนะครับ ตัวนี้นะฮะ ส่วนตัวสีแดงนี่ที่เรารีวิวไปก็คือมีถึง 22 ถึง 29 เซนนะครับ แต่ตัวนี้มีแค่ 26 นะ ผู้ชาย หนุ่มๆคนไหนอยากใส่สีนี้ก็ ต้องเท้าเล็กนิดนึง นะครับ ก็ แอดมินยังอยากใส่เลยนะครับ สีมันน่ารักดีนะฮะ ก็ตัวนี้นะครับวันนี้วันที่ 10 สิงหาเนาะ มีน้องเมรัชนกอะฮะก็ใส่รายการที่ผ่านมานะครับ ที่ผ่านมาคือใส่ตัวนี้ลงทำการแข่งขันนะครับ ผมก็ ถูกอกถูกใจน้องเมย์เลยทีเดียวนะครับ สีนี้นะฮะ ก็ตัวนี้พัฒนามาจาก Aerus 1 นะครับ ซึ่ง ตัวรองเท้าแข็งแรงมากขึ้นจาก Aerus 1 นะครับ Aerus 1 เนี่ยเขาจะเป็นด้ายถักแล้วก็เคลือบ PU บางๆนะครับ ซึ่งเป็นรองเท้าที่เบามากนะฮะ เบามาก ใส่สบายมากนะครับ แต่มันจะติดปัญหาตรงที่ไม่ทนมากนะครับ คือบางคนอาจจะมันเล่นหนักๆมากๆเนี่ยมันอาจจะความทนทานมันน้อยลงนะครับ ระยะเวลาใช้งานมันน้อยลงนะฮะ ส่วนตัว Aerus 2 เนี่ย พัฒนามาเพื่อแข็งแรงมากขึ้นนะครับ ซึ่ง เดี๋ยวเราดูรองเท้ากันเลยดีกว่านะครับ ซึ่งตัวรองเท้าเนี่ย Aerus 1 เนี่ยเขาจะ ค่อนข้างบางนะครับ ซึ่ง Aerus 2 เนี่ย ด้ายเนี่ย มันถี่ขึ้นแล้วก็ มีความแข็งแรงขึ้นนะครับสำหรับตัวด้ายนะ แข็งแรงขึ้นนะครับ แล้วก็ตัว PU ที่เคลือบเนี่ย มันหนาขึ้นนะครับ พอหนาขึ้นรองเท้าก็แข็งแรงขึ้น แล้วก็ที่แตกต่างก็คือตัวที่ใช้ลากเท้าเนี่ยนะครับ Aerus 1 เนี่ยเขาจะไม่มีตัวหนังที่เย็บเสริมมาอย่างนี้นะครับ เขาจะเป็น PU บางๆนะครับ ซึ่งมันก็อาจจะไม่ทนสำหรับบางท่านนะฮะ สำหรับบางท่านที่เล่นเบาๆก็ทนอยู่นะครับ แต่ตัวเนี้ย ทนแน่นอนนะครับ เย็บมาอย่างดีเลยนะครับ แข็งแรงขึ้นเยอะนะครับ ตัวนี้เป็นสีใหม่ล่าสุดนะครับของญี่ปุ่นนะ ตอนนี้ที่สีใหม่ของญี่ปุ่นออกมาก็คือมีสี แดงตัวนี้แล้วก็สีชมพูอมม่วงตัวนี้นะฮะ เรามาดูรายละเอียดกันโลโก้สีขาวนะครับ ตัวรองเท้าสีชมพูออกม่วงๆนิดนึงนะฮะ แล้วก็ ตัว เราลวดลายเนี่ยเป็นสีขาวนะครับ ตัวนี้ออกมาเนี่ยขายดีมากนะฮะที่ญี่ปุ่นผมไปเอาเนี่ยแล้ว ขนาดจองไว้แล้วยังได้ไม่ครบเลยนะครับสำหรับลูกค้าบางท่านนะฮะ ก็ ต้องไปบินไปอีกรอบหนึ่งนะครับผมที่ญี่ปุ่นเลยนะครับ เรานำเข้าจากญี่ปุ่นโดยตรงนะฮะ นี่ตรงนี้กันพลิกด้านข้างแล้วก็ประคองฝ่าเท้านะครับ ตัวข้างล่างเป็น แผ่นคาร์บอนปกตินะครับ ซึ่ง เพิ่มความแข็งแรงนะครับ ให้ฝ่าเท้านะฮะ ให้อุ้งเท้าเราด้วยนะครับผมก็ทำให้ฝ่าเท้าด้านหน้าด้านหลัง balance กันนะครับ ตัวรองเท้าตรงนี้เป็นด้ายถัก รูใหญ่นะครับ ซึ่ง มันมีความเบาและแข็งแรงมากนะครับ มีความเบาและแข็งแรงมาก รองเท้ายังเคลือบ PU เหมือนเดิมครับ ส้นเท้าแข็งขึ้นนะครับ แล้วก็ ตัวซับในนะครับ หนาบุหนาเลยทีเดียวนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นคู่มือของญี่ปุ่นเขานะ คู่มือของญี่ปุ่นเขา นะครับ เดี๋ยวผมบอกก่อน นะฮะ ตัวรองเท้าด้านในเนี่ยเขาจะมี แผ่นผ้ายืด ก็ไม่ยืดมากนะ <laughs> ก็ยึดไว้นะครับ ยึดสำหรับลิ้นรองเท้าและตัวรองเท้าไว้ เพื่อจะกระชับมากขึ้นนะครับ เราจะเหมือนกับเป็นส่วนหนึ่งกับรองเท้าไปเลยนะฮะ ด้านในก็จะเขียนว่า เดี๋ยวนะ SSB 2 A A2L นะฮะ นะครับ ไม่มี EX นะฮะ นะครับ ของญี่ปุ่นไม่มี EX ด้านในเนี่ย เป็น Aerus 2 นะครับ นี่ อย่างที่บอกครับตรงนี้แข็งแรงขึ้นคือเย็บหนังแล้วก็เคลือบ เงาเงานะครับ เคลือบหนังเงา ให้แข็งแรงขึ้นนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็น รูระบายอากาศเขานะครับ ส่วนตัวเชือกก็จะนะฮะสีชมพูอมม่วงนะครับ มีโลโก้ Yonex ที่ปลายเชือก นะครับ ตัวพื้นรองเท้าเนี่ยนะครับ ตัว insole ของเขาเนี่ย ไม่ได้เป็นคลื่นๆนะ แต่ว่าเป็นแบบนี้ เป็นเหมือนกับเป็นตะข่ายนะครับ ซึ่ง มันหนึบทีเดียวนะฮะ ไม่ต้องกลัวเท้าลื่นไปไหนนะครับ ก็ บางรุ่นบางยี่ห้อนี่จะเป็นคลื่นนะครับ แต่รุ่นใหม่ๆเนี่ย Yonex เขาทำไม่มีแล้วนะครับ ก็จะเป็นตะข่ายกันลื่นธรรมดานะครับ นี่ฮะ สวยงามมากครับผม สีสวยมากนะฮะ ก็ ตอนนี้ก็ต้องบินไปเอาอีกรอบ2รอบครับ พอดีของมันขายดีมากเลยนะครับผม ก็ใครสนใจนะครับ ก็ inbox กันเข้ามานะครับ ที่ร้าน Pure Sport Equipment from Japan สีสวยจริงๆ <laughs> ก็วันนี้เราขอจบการรีวิว Yonex Powercushion Aerus 2 นะครับ สีชมพู ของญี่ปุ่นนะครับ ของญี่ปุ่นนะครับ มี2สีนะ ตอนนี้ที่ออกมานะครับ ม่วงกับแดงชมพูกับแดงนะครับ ก็วันนี้ก็ขอจบการรีวิว Yonex Powercushion Aerus 2 Lady นะฮะ สีชมพูแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ